สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำบุญค่ะ และเพิ่งกลับมาก็เตรียมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเดินออกมาผ่อนคลายกับน้องหมา น้องหมาตัวนี้ชื่อเพิ่มทรัพย์ค่ะ เพิ่มทรัพย์ก็จะเป็นน้องหมาที่อารมณ์ดี แล้วก็น่ารักมากๆ เฝ้าบ้านดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลาย การสร้างความสุขง่ายๆในวันหยุดค่ะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็จะทำงานตลอดสัปดาห์ แล้วก็อาจจะมีความเหนื่อยล้า มีความเครียดสะสม ดังนั้นการผ่อนคลายความเครียด และก็การหามุมสงบให้กับชีวิตจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญค่ะ ดังนั้นการหามุมสงบและการผ่อนคลายให้กับชีวิตจึงมีความสำคัญอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ หลายท่าน อาจจะ มีความเครียดกับการทำงาน แล้วก็เอางานมาทำที่บ้านในวันหยุด ซึ่งถ้ามันเป็นงานด่วนจริงๆ ก็อาจจะทำได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่งานเร่งด่วนจริงๆนะคะ ก็อยากให้ วาง งานลง สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วกลับมาดูแลสภาพจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยว เป็นการจอยกับชีวิตนะคะ เป็นการท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆที่เราชื่นชอบ หรือแม้แต่การหาความสุขง่ายๆที่เราสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินในสวนนะคะ ที่มีบรรยากาศผ่อนคลาย อากาศดีๆ หรือแม้กระทั่งในการที่เราจะ เล่นกับสัตว์เลี้ยงที่เรา รักนะคะ เพราะว่าการเล่นกับสัตว์เลี้ยงก็จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็มีความสบายใจได้ง่ายมาก เพราะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะคะ ค่ะ และการเลี้ยงสุนัข ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่สามารถรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ภาวะเบิร์นเอาท์ ซึ่งจริงๆสัตว์เลี้ยงเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นแมว หรือเป็นนก หรือเป็นอะไรก็ตาม เพราะว่ามันทำให้เราสามารถหาความสุขได้อย่างง่ายๆนะคะ ท่ามกลางความเครียดที่เราเผชิญอยู่ค่ะ ดังนั้นการหาวิธีผ่อนคลายนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเลย ซึ่งท่านผู้ชมลองค้นหาดูสิคะว่าท่านผู้ชมมีวิธีผ่อนคลายอะไรบ้างที่เราชื่นชอบ การอยู่กับต้นไม้ นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการทำอาหาร การออกไปออกกำลังกายท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ หรือแม้กระทั่งการว่ายน้ำ การร้องเพลง การฟังเพลง การดูหนัง ก็สามารถที่จะช่วยให้เราเกิดความผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เรามีพลังที่จะกลับไปทำงานในสัปดาห์ต่อไปได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ การหามุมสงบให้กับชีวิตก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะชอบนั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือไปเดินในที่อากาศดีๆ อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้า แสงแดด หรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลาย หรือแม้กระทั่งการว่ายน้ำอยู่ตามลำพัง ได้ยินเสียงสายน้ำ หรือการแช่ในน้ำอุ่น การอบซาวน่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งมันสร้างความผ่อนคลายและความสงบให้กับตัวเรา เราก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่กล่าวไปนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบและความสนใจของแต่ละบุคคลนะคะ ลองทบทวนดูสิคะว่าอะไรบ้างที่ทำให้เราสามารถหาความสุขได้ง่ายๆในแต่ละวันนะคะ ค่ะสำหรับทุกท่านที่สนใจในเรื่องของโปรแกรมในการสร้างสุขในการทำงานก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ และสำหรับทุกท่านที่เทศบาลจังหวัดมหาสารคามพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะกับโปรแกรมการสร้างความสุขในการทำงาน Lucky และทีมงานพร้อมที่จะพบกับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเนย <laughs> ดึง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  ฮ่าลูบท้องลูบท้องลูบท้องว่าไงคะว่าไง <laughs> ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วลุกขึ้น <laughs> บ๊ายบาย